แต่ว่าก่อนหน้านี้ค่ะอย่างที่ทราบกันดีค่ะไฟไหม้ป่าที่จังหวัดนครนายกเนี่ยภาครัฐเขาใช้ทุกสรรพกำลังที่มีอยู่นะคะเพื่อที่จะเร่งดับไฟป่าที่มันเกิดขึ้นทั้งบุคลากรต่างๆรวมถึงเรื่องของอุปกรณ์อย่างเฮลิคอปเตอร์เมื่อวานเนี่ยใช้เฮลิคอปเตอร์กันไปนะคะของจากหลากหลายหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นปภ.กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมภาพรวมเนี่ยเมื่อวานนี้เขาใช้น้ำดับไฟไปเกือบ
ครับ
400,000 ลิตรค่ะ 348,000 ลิตรด้วยกันนะคะขณะที่หลายฝ่ายก็ระดมกำลังกันเข้าไปช่วยเหลืออย่างอธิบดีกรมฝนหลวงนะคะสั่งระดมเครื่องบินทำฝนดับไฟป่าค่ะทั้งเขาชะพลูแล้วก็เขาแหลมค่ะ โดยนายสุพิษพิทักษ์ธรรมค่ะอธิบดีกรมฝนหลวงและการบินเกษตรก็เปิดเผยนะคะว่าจากเหตุการณ์ไฟไหม้ป่าที่จังหวัดนครนายกบริเวณด้านหลังโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าแล้วก็ลุกลามไปยังเขาแหลมที่อยู่ติดกันเนี่ยนะก็สั่งการให้หน่วยปฏิบัติการฝนหลวงทั้งจังหวัดจันทบุรีไปติดตามสถานการณ์ค่ะแล้วก็วางแผนเพื่อขึ้นบินปฏิบัติการฝนหลวงช่วยเหลือ โดยข้อมูลเนี่ยสภาพอากาศก็พบว่ามีความชื้นสัมผัสเนี่ยมากกว่า 60% ก็ถือว่าค่านี้ ความชื้นสัมผัสเนี่ยสามารถที่จะก่อเมฆได้แล้วก็มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกนะคะเพื่อที่จะบรรเทาผลกระทบที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เขาก็เลยมีการวางแผนกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกันเขาบอกว่าวางแผนขึ้นบินเนี่ยในช่วงเวลาประมาณ 9:50 น.โดยใช้เครื่องบินขนาดเล็กค่ะจำนวน 3 ลำปฏิบัติการ 3 เที่ยวบินใช้สารฝนหลวงจำนวน 2,100 กิโลกรัมบินที่ความสูง 6,100 ฟุตค่ะอยู่ที่บริเวณอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา
น้ำไฟมีกลุ่มควันขึ้น อยู่
ถึงอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีนะคะเพื่อที่จะเข้าไปช่วยเหลือพื้นที่เป้าหมายหนึ่งในนั้นก็เกี่ยวกับเรื่องของพื้นที่การเกษตรที่จังหวัดปราจีนบุรีด้วยแล้วก็พื้นที่ไฟป่าที่จังหวัดนครนายกนะคะทีนี้ในช่วงบ่ายเขาก็วางแผนขึ้นบินอีกครั้งในเวลา
บริเวณยอดเขา
13:30 น.อันนี้เป็นปฏิบัติการเมื่อวานนี้นะคะที่กรมฝนหลวงเขาได้มีการเปิดแผนปฏิบัติการขึ้นมาแล้วก็ใช้สาร
ครับ
ในการที่จะสร้างฝนเนี่ยนะคะจำนวน 1,100 กิโลกรัมบินที่ระดับความสูง 6,500 ฟุตค่ะอยู่ที่อำเภอเมืองนครนายกจังหวัดนครนายกถึงอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีใช้สารฝนหลวงในจำนวน 1,000 กิโลกรัมบินที่ความสูง 5,000 ฟุตนะคะอยู่ที่บริเวณอำเภอเมืองนครนายกจังหวัดนครนายกเพื่อที่จะไปช่วยเหลือพื้นที่เป้าหมายดังกล่าวอีกด้วยค่ะ
อย่างที่บอกไปว่าเราระดมทุกสรรพกำลังทีเดียวนะครับในการที่จะพยายามดับไฟให้ได้